สวัสดีครับโม้หนังรีวิวกลับมาแล้ว แล้ววันนี้คุณอยู่กับรีวิว THEINVISIBLEMAN มนุษย์ล่องหน โดยเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น จะน่าสนใจและน่าติดตามแค่ไหน เชิญรับชมรีวิวได้เลยครับ
He said that wherever I went, he would find me, walk right up to me, and I wouldn't be able to see him.
Are you okay?
Someone's sitting in that chair.
โดยเรื่องราวของ THEINVISIBLEMAN จะเป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซิซิเลียเคส และเอเดียนกิฟฟิน โดยตัวของเอเดียนนั้นเป็นทั้งเศรษฐีหนุ่มและนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ แต่ข้อเสียเดียวที่ตัวเขามีนั่นก็คือ พอเขาเห็นภรรยาสาวของเขาทำอะไรไม่ถูกใจแล้วก็ เขาจะลงไม้ลงมือทุบตีเธอทันที จนกระทั่งวันหนึ่งซิซิเลียแคสก็ไม่สามารถทนอยู่กับเอเดียนได้อีกต่อไป เขาจึงเลือกที่จะหนีออกมา และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
Doesn't make any sense.
What?
Adrian wouldn't kill himself.
Listen, you're getting your freedom back, okay? Don't let them haunt you.
Hello?
มาทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของหนังเรื่องนี้กันดีกว่านะครับ ข้อดีของหนังเรื่องนี้ที่ต้องพูดถึงเลยนั่นก็คือ ความน่ากลัวและความลุ้นระทึกที่ทำให้เรานั่งไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียว การถ่ายทอดสิ่งที่เรามองไม่เห็นให้ออกมาดูอันตรายและน่ากลัวอย่างที่เราคาดไม่ถึง ก็ทำให้เราลุ้นและอินตามอยู่ไม่ใช่น้อย การแสดงและบทต่างๆ ก็ทำออกมาได้ลื่นไหล ไม่ได้ทำให้คนดูอย่างเรารู้สึกขัดใจแต่อย่างใด เรามาพูดถึงข้อเสียของหนังเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า ข้อเสียของหนังเรื่องนี้นั้น ก็ไม่ได้มีอยู่มากสักเท่าไหร่นัก แต่ก็จะมีเรื่องให้เราพูดถึงอยู่นิดหน่อย โดยข้อเสียที่ผมรู้สึกได้นั้น คือการเล่าเรื่องในบางช่วง ที่ค่อนข้างจะกระชับและรวบรัดมากเกินไปหน่อย เลยทำให้เหตุการณ์บางเหตุการณ์นั้น ออกมาไม่ปะติดปะต่อเท่าที่ควร รวมถึงเหตุการณ์บางอย่าง ที่ก็ค่อนข้างจะเดาง่ายไปสักหน่อย โดยรวม THEINVISIBLEMAN เป็นหนังสยองขวัญประจำปี 2020 ที่สนุก น่ากลัว และก็ไม่ควรพลาดที่จะไปดูอย่างแน่นอนครับ สำหรับคะแนน ผมขอปักไว้ที่ 8 เต็ม 10 สำหรับส่วนตัวผมแล้ว ถือว่าดีกว่าที่ผมคาดคิดไว้มากพอสมควร แล้วคุณล่ะ รู้สึกยังไงกับ THEINVISIBLEMAN อย่าลืมมาเม้นต์กันที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจโม้หนังด้วยนะครับ สวัสดีครับ
He has figured out a way to be invisible.
Only thing more brilliant than inventing something that makes you invisible is coming up with the perfect way to torture you, even in death.
Adrian's true genius was how he got in people's heads.
Don't come any closer. Hey!
I'm not crazy. Please listen to me.
You're saying the person trying to kill you is in the room right now, but we can't see him?
He's listening. Where are you? Where are you? Show yourself! Come on! Do it! There you are.